สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่งานแถลงข่าว ด่านนอกฮาโลวีนฟันรันครั้งที่หนึ่ง
พุ่มดวง
ประจำ
ผู้จัดการแผนกต้อนรับส่วนหน้าอาวุโส เทศบาลตำบลสำนักขาม สมาคมผู้ประกอบการรักด่านนอก ชมรมเดินวิ่งเมืองด่านนอก สื่อมวลชนแขนงต่างๆ ในพื้นที่ด่านนอก และโรงแรมในเครือ วี เอช เอ็ม Thailand ซึ่งรายได้จากการจัดงานหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ จะนำไปมอบเพื่อสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดกิจกรรมที่ดีๆอีกอย่างหนึ่งนะครับของชาวด่านนอกอำเภอสะเดาของเรานะครับ ท่านก็ทราบไปว่าที่ผ่านมานะครับมีวิกฤตนักวิ่งจากที่ต่างๆนะครับได้เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ให้เป็นจำนวนมากครับขอบคุณมากครับ
ครั้งนี้ก็คิดว่าเป็นครั้งที่สองนะครับ ถ้ามายิ่งเยอะๆก็เนี่ยคือยิ่งดีนะครับเชิญเชิญพี่น้องมาสมัครวิ่งเป็นครั้งแรกของจังหวัดสงขลานะครับ ก็พิธีกรบอกแล้วว่าเป็นที่ที่เดียวนะครับที่งานประจำปีเป็นปฏิทินการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลานะครับก็ วันนี้เราก็มีการท่องเที่ยวก็มานะครับหลายท่านที่จะจะช่วยเมืองด่านนอกได้ผมคิดว่าให้ผู้ประกอบการของเรานะครับผม
ก็ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ มีความรู้สึก ชื่นชมมากๆก็คือในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยครับ ผู้ประกอบการก็ยังมีพลังยังมีความคิดสร้างสรรค์อยู่เรื่อยนะครับ ไม่ยอมแพ้ผมก็
ครั้งแรกนะครับครั้งแรกผมเองก็ได้มีส่วนร่วมที่มาพูดคุยกับคณะทำงานนะครับ เราบอกแล้วว่าในการจัดการฮาโลวีนนะฮะงานฮาโลวีนเนี่ยเมื่อจัดครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าครั้งที่สอง จะเป็นอย่างไร ขอให้มีครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า ให้ทุกคนได้จดจำว่าวันฮาโลวีน ที่ไหนไม่จัดแต่ด่านนอกจัดนะครับ ก็ชื่นชมและผมเรียนเลยครับว่าฮาโลวีนปีนี้เนี่ยผมว่ามีด่านนอกเป็นที่เดียวนะครับในประเทศไทยด้วยซ้ำที่จัดงานนะครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับจริงๆ เพราะว่าโดยสถานการณ์ขออวยพรให้งานนี้ประสบความสำเร็จตามที่มั่นหมายไว้
ผู้ประกอบการรักด่านนอกค่ะ
แล้ว
ดิฉันมีความคิดว่าด่านนอก ไม่มีธรรมชาติที่จะขาย เราก็ขายสีสัน โดยการคิดของแปลกๆใหม่ๆที่จะมาขาย แล้วก็ตอนนี้ธรรมชาติที่ดิฉันมองเห็นนะคะ เขาเล่ วัดถ้ำเขาช้าง ที่นาตาโละเราจะทำยังไงให้ได้ให้เขามาพักที่ด่านนอก
ผู้ประกอบการด่านนอกเนี่ยไฟท์นะครับแล้วก็มีความเข้มแข็งสามัคคีนะครับในการจัดงานได้ยิ่งใหญ่มากๆปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปีนี้มีการปรับรูปแบบให้หลายๆคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยการให้เป็น fun run นะครับซึ่ง ผมรู้สึกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ตัวด่านนอกเองเนี่ย character หรือ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันเป็นมันเป็นเชิง entertainment อยู่แล้วมันเป็นเชิงสีสันมันคือแรงนะครับมาช่วยกันสนับสนุนเพื่อนกันถ้าเราไม่ช่วยกันเองแล้วใครจะมาช่วยเรานะครับแล้วก็
แล้ว